อาจารย์พร้อมยังครับ ครับอย่างที่เรียนนะครับ ก่อนลงสนามขอให้นักกีฬาทุกท่านนะครับนำเสื้อใส่ในกางเกงนะครับ เนื่องจากมีการ ถ่ายทอดสดและก็บันทึกภาพแล้วจะได้ เห็นภาพแห่งความสวยงามหลังจากที่ท่านลงไปสู่สนามแล้ว ก็ขออนุญาตตามตามสบาย และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สนับแข้งนะครับ สนับแข้ง สนับแข้งกรรมการจะตรวจทุกท่านนะครับ ถ้าไม่มีเราจะไม่ให้อนุญาตให้ลงสนามนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง ฉะนั้นจึงขอความร่วมมือมาอย่างนักกีฬาทุกท่านนะครับ
ณแหล่งนี้ที่พักสุขณแหล่งนี้ที่พักใจณแหล่งนี้การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้ชิงชัย สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลประเพณีกจวจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่สามสิบสาม รอบน็อกเอาท์รอบแรก ระหว่างทีม ปลาสลิดเพชรชาติชมพูชมพู บางบ่อ พบกับทีม อินทรีพยัคฆ์ดำดำเหลือง
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน พันตำรวจเอกชูตระกูลยศมาดีนะครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานและก็กล่าวให้โอวาทกับนักกีฬาเรียนเชิญครับ
กีฬา